ชอบสีเขียวจริงๆนะ
พันห้า
เขียว
พันห้า
อ้าว เฮ้ยเฮียจริงๆนะนี่
พันห้า
อุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วแต่แล้วโทรศัพท์ล่ะ
อยู่ในรถเปล่าวะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยทำไมทำไมโทรศัพท์
ผมจำไม่ได้น่าจะ
อันนี้มันศูนย์เฮียยังไม่ได้ตั้งศูนย์อันนี้ใช่ไหม
นั่นไหนยัง
อันนี้มันศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ไอ้นี่ไม่ได้ตั้งในแผนมันพอดีเลยพี่ไม่ได้ตั้ง
ให้มันต้องถ้าเล่นอย่างนี้ต้องเชิดสักหน่อยหนึง
อ่าโอเค
โอ้
ตั้งตัด ห้าสิบห้าองศา
ได้ใช่ไหม
อืม
ตัดอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้แต่ว่ามัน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 ไม่ถึงไง
คราวนี้เวลา เกิดกรณีอย่างนี้พี่ล้มล้มเครื่องเลยอย่าปล่อยให้มันอย่าปล่อยให้มันหมุนอย่างนี้
กดลงเลยใช่ไหม
เพราะว่าที่เขามอดเฟสไหม้กันก็เพราะเป็นประเภทนี้แหละ
อ๋อ
พอปั๊บพี่ล้มเลยให้มันตัด ไปต่อ
ไปต่อเลย เครื่องกำลังร้อนโทรศัพท์เดี๋ยวค่อยหา
ได้ คิดอยากเปลี่ยนอยู่แต่ข้อมูล
ว่า ว่ามันอยู่ที่รถแหละผมว่ามันอยู่ที่รถเพราะวิ่งผมวิ่งตามไม่เห็นไม่เห็นล่วงนะเมื่อกี้มันเห็นไงเมื่อกี้เห็นมันล่วงโบ๊ะไป
ได้ล็อกหน้าจออยู่ ใช่ไหม ได้แล้ว
ผมว่ามันอยู่ที่รถแหละ
อ้าวไม่เห็นทำงาน
ไอ้นั่นไงดันเข้าดิ
อ๋อโถ่เอ้ย
เดี๋ยว
ตายแล้ว
กล้องผมทำงานไหมดูดิเห็นตัวเลขขึ้นอยู่ไหม
ตัวเลขขึ้นไฟแดงขึ้น
โอเคไปกันลุยต่อ
ได้หนามแล้ว
อย่าไปรอครับ
อย่าไปรอครับ
อย่าไปรอครับไปครับ เหล็กกำลังร้อนนะต้องรีบตีครับไปครับ โอ้ครับสุดยอดเลยครับขึ้นไปเลยครับ อย่าไปเบอเห็นอย่าไปเบอเออย่อย่อเก็บเข่า ไปตามเต้ไป วู้ วู้ขึ้นเลย ขึ้นเลยดันขึ้นไป นั่นแหละโอ้โหคนละเรื่องเลย
เรื่องอะไร
คนละเรื่องกันที่สี่เลย เยี่ยม เยี่ยมไปตามเต้ไป ไปไม่มีไม่มีมันสูง ไป วู้
ตอนลงเลี้ยวเราเลี้ยวไม่ได้
ไป ไปบิดขึ้นไปเลยบิดขึ้นไปเลย
ตอนลงเลี้ยวแล้วเรา เลี้ยวไม่ได้
บิดขึ้นไปเลยนั่นแหละ นี่เกือบแล้วนิดเดียวเองดันขึ้นไปดันขึ้นไปเลยอ่าดันขึ้นไป
จริงง่ายที่เราเลี้ยว มันถ้ามันมันแคบไปก็
อ่า
มันทำให้เราเหยอะเหวอ
มันมัน ไปลุยต่อ เฮ้ย ไป ทดสอบครับ กดกดกดปลายเข่าไปเลยดันไปเลย ไปครับ ต่อครับ สนามโบว์อิงนะครับผม ทางเทลครับ
ทางเทลใช่ไหมนี่
ครับผมสนามโบว์อิงครับตรงนี้เอามาฝึกทักษะด้วยใครอยากมาฝึก ก็ มาหาผมได้นะครับไปดันไปดันไป ใครอยากมาฝึก
เดี๋ยว พี่สีทำไมมันมาได้วะ
อย่าไม่ใช่มาช้าเมื่อกี้
ใช่ไหม
ตะวันมาช้าเนี่ยที่ผมให้ไปฝึกตะวันฝึกขี่ช้าเนี่ย มันจะช่วยในพวกนี้ได้
ต้องส่งนะ
อ่ามันต้องทรงตัว
ตัว
เต็มไปลองละเมื่อวานขึ้นไม่ได้วันนั้นขึ้นไม่ได้มันลองเอาเนี่ยไป อัดไป ไปครับไป
ตรงนี้เหรอ
ไป
ขึ้นตรงเลย
ตรงเลยโอ้วันนี้ไม่วันนั้น นี่เป็นไงล่ะเต้
อ้าวเนี่ย
ฮะ
เอา
อันนี้ก็ขึ้นไปนู่นเลย
อันนี้แค่เล่นนี่เฉยเต้
นี่ไงที่เรา
เออที่เราเล่นกัน
ที่เราเล่นกันอะ
เออ
กิ้งอ่ะ
เอาไหมล่ะ
เอาสิ
เออไปดิเครื่องใหม่ละ
ลงไปเลยใช่ไหม
ลงไปแล้วก็ไปรอตรงนั้น
นู่นน่ะ ผมว่าเปลี่ยนเป็นลายลงดีกว่าไหม
ฮะ
มันจะยากไหม
ลายไหน
ขึ้นนี้แล้วก็ลงซ้ายมันเลย
ลงมา
เปลี่ยนเป็นลายลงคือยัง
ก็อันนั้นมันเป็นลายขึ้นเนี่ยเห็นไหมตรงไปแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย
เออ อ๋อเป็นลายลงแทน
แล้วก็ค่อยวกขึ้น
อ๋อตะวันตะวันไม่ต้องขึ้นมาเฮ้ยลงลงอันตรายอยู่นะมันชันเนี่ยเต้ลองดูนะเต้ไปลองดู
มันชันแล้วมันเลี้ยวไง
ผมได้อยู่แล้วแต่
เอาดิ รอดูตะวันตะวันแหกแน่
โอ้โหครับมีหนามรองรับ เราเครื่องไม่ไปไกลแน่
<laughs> เฮ้ย ชันแม่งโคตร
เว้ยนิ่งจังอ๋อ
เป็นไง
ลายขึ้นดีกว่า
<laughs> มันหลุดไงกลัวมันหลุด
เดี๋ยวพี่ตะวัน
เออ อย่าว่าแต่ตะวันเลยเราก็จะหลุดเพราะมันเลี้ยวเลยไงเต้
ใช่
ได้อยู่
จริงเหรอ จริงเหรอเต้
มามามา
ฮะ
เล่นเลย
เล่นเลยนะ
ใครจะเอาก่อน
เล่นขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ตะวันขึ้นไปเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้
ผมก่อนนะ
อ่าใช่ ตะวันนะครับ ทดสอบครับทีสี่ใหม่ครับขึ้นทางชันนะครับผม ไปครับ ชันประมาณสักแปดสิบองศาครับยาวเลยยาวเลย จับจับเครื่องไว้
เอียงเอียงเอียง
เอียง ปล่อยเลยเออเอ้ยเอียงเลยเอียงเลย
เอียงอีกเอียงอีก
ไม่ต้องเอียงไม่ต้องเอียงไปกันไปกันเลยไปกันเลย
ไม่เป็นไรตัดแล้วนั่นน่ะอืมโอเค
มันมันต้องท้อก่อน
พี่ยกพี่ยก
ไม่ตะวันช้าไป
ว่านะ
ยกเนี่ย
นี่เหรอ
เออยกขึ้นมาปึ๊บ อ่า
อ่าตั้งแล้ว ที่จริงอะตะวันวันนั้นอะขึ้นไปเฉยๆเอง วันเนี้ย เฮ้ย
ยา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 
เอา
ไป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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออนั่นแหละเฮ้ยรู้อ่ะรู้สูตร
วันนี้เวลา
ดูสิครับว่ามันไม่ชัน
ล้อ ถ้าล้อพี่มันทางนี้ใช่ไหม จับมันตั้ง แล้วพี่หันทางนี้แล้ว
อ๋อ
ดันเห็นไหม
โอเค
ถ้าเมื่อกี้พี่ยก
อันนั้นล้อมลอย
ตะวันรอดู
อ่ะเฮีย
เขาขึ้นแค่ตรงนี้เองแต่ไปขึ้นไหลไกลเนี่ย อือหืออือหือ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่นี้ลงได้นี่หว่าเต้แต่ว่ามันเสี่ยงนิดนึงเนาะ มันมันใกล้พอเนาะ
ต้องลงลายนี้
แต่มันลื่นด้วยพี่ว่านะ ลงไปปุ๊บจะลื่นไปไปต่อทางอื่นก็ได้ไปไปตรงนี้มันไปทางนี้หน่อยวันนั้น นี่ไปได้นี่ก็ไปอันเดียวกันอะไรเดียวกันไป
นี่ยังไม่ถึงเท่าไหร่ห้าร้อยเมตรเลยนะ
เออไปต่อเลย
หอบแตกกัน
เหนื่อยแล้วเหรอ ยังไม่ถึงห้าร้อยเมตรเหนื่อยแล้วเหรอ
ไป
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 ทางนี้ทางนี้นี่มันวนมามันวนไปอันเดียวกันไป
มันต้องฝึกเรื่อยๆ ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่รู้
ไม่ฝึกก็ไม่เก่งดีครับ ใจไม่กล้าก็ไม่กล้า ไปสักที่เลยครับ
เราก็ต้องไป
ไปครับเอ้ยบวกกันบวกกันเอ้ยบวกกันเต้ดึงไปเต้ ไปไปตะวันขึ้นเลยบิดเอียงบิดเอว กลัวล่องเต้กลัวล่อง เต้ก็กลัวล่องครับตะวันก็กลัวล่องแต่ก็ไปกันได้ครับหลบล่องกันครับโอ้โห
ทางนี้ดีกว่าทางไหน
ฮะ เต้มานี่เอ้ยตอนนี้นี่ ไปบิดบิดบิดเออนั่นแหละ ไปลุยเลย
อ๋อ
ไป กด
ใจเย็นเฮีย
กด กดเลย กดไป โอ้โหสุดยอดครับย่อนิดนึงครับตอนขึ้นย่อครับย่อเข่าครับตอนขึ้น เหมือนเหมือนเอาเข่าดันย่อขึ้นส่งขึ้นอ่ะ บิดเลี้ยว ไป นั่นแหละนั่นแหละได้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  วู้
ไปเลย
เฮ้ยตะวันตรงนี้ตะวันต้องลอง เฮ้ยลองดูหน่อยตะวันดู วันนั้นมันลงได้วันนั้นมันลงได้ ตะวันมาเลย วันนั้นมันลงได้อยู่ที่ไปดูไปดู เอาดิ ลงมาเลย ย่อเข่าแล้วตอนลง มาลงมา ย่อย่อเอ้ยย่อย่อย่อ ไปต่อเลย
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวยิ่งกว่าลงเนินอีก ลงเนินขี่รถลงเนินอ่ะ เราอยู่ที่สูงก็เลยเสียว อันนี้ก็ไปทางเดิม
เล่นลายนั่นแหละถูกแล้วเล่นไปทางเดิม
ทางไหน
ลายนั้นก่อนลายนั้นก่อนเออไปนั่นแหละ มันวนอยู่ตรงนี้ไป ไปบิดไป อะไร อะไร อะไรมานี่ มานี่ตะวันมานี่ ตามเต้กันไป เก็บคอนเทนต์เต้ดีกว่า ไม่ให้ติดไม่ให้ติดเลยไม่ให้เก็บเลยคอนเทนต์ไม่ให้เก็บเลยเหรอ ไม่ให้เก็บคอนเทนต์เลยเหรอ เฮ้ย ลายนี้กี่ได้ ตะวันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เฮ้ย วู้ เฮ้ยอ่ะ โอ้โหครับ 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 ตามไม่ทันเลยครับ อย่าบอกให้เขาได้เล่นนะครับเราจะตามเขาไม่ทันครับเพราะว่า เจอ เฮ้ยเฮ้ย ลบ เฮ้ย นี่ไปตอนนี้จะเป็นทางชันนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวรอตะวันกัน
ผมต้องการ
ฮะ
ให้ผมต้องการมาเร็วๆวันนี้ผมก็เลย
อ๋อเข้า
รอเป็นขยักขยัก
เข้าใจ พี่ไปหาตะวันก่อน ตะวันอยู่ทางนี้ ตะวันอยู่ทางนี้ หาทางมา มาทางนี้ มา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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นแล้วบิดออกเลยเร็ว ขึ้นมาเลยบิดมาเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยบิดมา กดกดดิช้าตอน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 มันช้าแล้วกดเลยกดเลยกดกดนั่นแหละแค่แค่กดเลยนั่นแหละ
เฮ้ย
ไปเร็ว อะไร เอวแข็งไปไปนั่นเด้อไปไปหาหมอนวดให้ก็บิดเอวให้หน่อยเด้อ
เอวแข็ง
ไปก็สะบัดเอวให้หน่อย
โอ้วันนี้ทำไมเราอ่อนจังวะ เครื่องใหม่นะ
เฮ้ยมันยังไม่คุ้นเครื่องไหม นิดนิด
นี่ขนาดไม่มีแดดนะ
โอ้ยถ้ามีเดทจะขนาดไหนโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำมามา
เล่นน้ำแล้ว
มามามาตามมา นี่นี่ใจจบรุดหนึ่งละ วู้ มานะครับสนามนี้ครับใครอยากลองมาได้ครับ ตอนกำลังมา กิ้งกิ้งอยู่ไหมกิ้งกิ้งนิดนึง ไปเลย นี่ตรงนี้นี่นี่ไปเลย ไปเต้ตามไป
ออกไหนเข้านี้
ซ้าย ซ้ายโอเคไป ไปครับ เบรก ดูเชิงก่อนว่ามันจะไปทางไหน ลายนี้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 
ไอ้นี่นะ
ใช่ลายนี้ไปลงตามเต้ไป
เอาแล้ว เราจะเบรกไงเนี่ย
แต่บิดอ่ะเบรกดูเต้ดูดูก็ทำดูดิ
โอ้โห
นี่ แทบหยุดอ่ะแทบหยุดกลางอากาศ <laughs> ไปลองดู
หายแล้ว
เอาเอาขาไปไว้ไปไว้แผ่นหลังพี่เอาหน้าแข้งไปไว้แผ่นหลัง
เออไป
อ่ะไม่ไหว
ไม่ไหวก็คว่ำ
ถ้าไม่ไหวก็มี
อืมไม่ไหวก็
ป่ามันแหละ
ไม่ไหวก็คว่ำ
เอา ผมยังทรงตัวไม่ได้
ว่าพี่ไป balance ตัวมาใหม่แล้วก็ค่อยๆ
อุ้ย โอ้
จับผิดที่ตลอดเลยอะ
เออมันเคยชินกับเครื่องนู้น ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
พี่ดึงยังไง
ฮะ
ปกติเราเนี่ยพี่ดึงเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เอาขางัดกับแผ่นหลังไว้เลย
แต่เราจะจะไม่ค่อยค่อยย่อเนาะบางทีเราเรายืด
ต้องยืนตรง
เพราะว่า
ยืดตัวขึ้นแล้วมัน
พี่พี่อยู่งี้
ใช่
เกะเกะ
พี่ย่อลง
ต้องย่อ
เออต้องย่อแบบเต้นะย่อแบบนั้นต้องย่อแบบนั่งลงแกยังแกยังย่อไม่ได้เต้
นั่นเด็ดลองดูไงจะ
อ่ะไป
มันเคยด้วยความเคยชินเนาะมันยังย่อ
ย่อ ย่อแล้วต้องลุกให้ได้นะไม่ใช่ย่อแล้วนั่งเลยนะไม่ได้นะเอา
ก็ย่อสักนิดสักหน่อยก็ได้จะได้
เอ๊ะวันนั้นมากับเฮียไปได้เลยเนี่ย
เอาไปดิ ไปดิไปดิไปย่อย่อ เอ้ยได้ได้ได้ ตะวันดู ตะวันดูดูดูเขาย่อกันอย่างนี้เวลาลงอ่ะเนี่ยเขาย่อกันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบบนี้เขาก็ไปได้ไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยก้มเว้ยก้มเว้ย เอ้ยติดแผดเว้ย เฮ้ยติดแผดเว้ยเฮ้ย
จะรอด
เฮ้ยตรงนี้แกไม่รอด ลอง
เนี่ยเฮียโดดเนี่ย
เดี๋ยวให้เต้ลองให้ดู เฮ้ยมาเอียงอึดรอดไว้กดกดกด
แล้วก็แล้ว
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เราต้องมีแรงส่งเนาะ
สันไหม
ปึ๊บตัวนี้เลี้ยวเลยเต้แต่เก่งเลี้ยวได้ถ้าเต้เก่งเลี้ยวได้ไป เอาถ้าเก่งพอเลี้ยวได้ครับ
ตายเลย
ดูเราดูทักษะครับถ้าเก่งพอเลี้ยวได้ครับ ฮึบเราดูครับเอาขาลงไหมครับเกี่ยวขาลงไหมครับโอ้โหไม่ต้องเอาขาลงครับแม่งแน่มากเลยวะ โอ้ยสุดยอด
ตาย
เฮ้ยเราดูตะวันตรงนี้
ไอเนี่ยผมทิ้งเครื่องเลยนะ
วันนั้นตะวันทิ้งเครื่องตรงนี้ได้วันนั้น
ทิ้งเครื่องเลยตรงเนี้ย
พอพอลงปุ๊บแกเหวอเด้อ
กลัว
จริงๆอะแกเหวอแกเหวอปุ๊บ
ไม่มีอะไรหรอก
เออมันไม่มีอะไรแต่แกเหวอไงเอาไว้ลองใหม่เด้อ รอดูครับ วันนั้น
ปัญหาเนี่ย
เมื่อวันนั้น ที สี่ แต่วันนี้ เอส ยี่สิบสอง เคยดูครับจะอาการเดียวกันไหมครับ
ขอทรงตัวก่อนนะ
เอาเลย ก็ทำใจกันครับวันนั้นทิ้งเครื่องแต่ตรงนั้นอะเครื่องอะไรกี้ก็ตุ๊ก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 ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราวันนี้วันนี้ เอส ยี่สิบสอง ครับ
เอาตรงนี้
เอาเนี่ยตรงนี้เลยไปอยู่นี่
ขอชาวเกาะหน่อย
เออรอดูรอดู รอดูภาพกีฬามันๆนะครับตอนนี้เวลาเดินไป สามสิบนาทีแล้วครับสามสิบวิแล้วครับ
โค้ชบอกให้ย่อนะครับ
เอาครับเราดูครับเราจะเปลืองเน็ตไหมครับ คนดูจะเปลืองเน็ตไหมครับ ว้า
เหมือนเดิมเลยครับผม เฮ้ยทำไมเราลงไม่ได้วะ
คนดูไม่เปลืองเน็ตนะ
มันแหยงนะ อะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับเกี่ยวกับคนแล้วครับ
เครื่องไม่เกี่ยวโอ้ยเอวคอแหบ เออเก็บมาไม่ต้องแล้วมามาเล่นตัวนี้เล่นตัวนี้เดี๋ยวให้เต้ขึ้นให้ดูจะให้แบบลอยเลยนะ ให้เต้ลอยให้ดูเลยนะตะวัน
เมื่อวานนี้การชนเปรี้ยวเลยวันก่อน
เต้เต้ เต้ขึ้นตรงนี้นะวิ่งมานะ ลอยไปนู่นเลยนะ นี่ขึ้นเนี่ยขึ้นลอยไปเลย วิ่งมา
โอ้
มา
ไม่
พี่ขึ้น
ดูดู
เคยว่ะ
แล้วพี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นได้
รอชม
ผมไม่เคยว่ะ
โอ้ย
ลองดูแต่อาจจะไม่ลอยอาจจะขึ้นธรรมดากันลองกำลังเครื่องไป
เอาเฮียไปก่อนนะ
เอา
ดูลายเฮียกัน
ว่า
ไม่เคยนี่ไม่เคย
ว่าไป
จะให้เต้ขึ้นให้ดูตะวันลองก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตะวันครับ
ขอเก็บแล้วอีกสักรอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เราดูครับเภสัชตะวันครับ
จะข้ามขั้นเลยหรือเปล่าเฮีย
ท่านเภสัชครับเชิญครับ สาธิตให้ดูหน่อยครับว่าก็ขึ้นกันยังไงครับเต้อยากลองครับไปขึ้นย่อเข่าไปดัน
เขาต้องขึ้นอย่างนี้ครับเออ
เอา เยี่ยม
ขึ้นไปแล้วไป
ได้ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ใจมันสู้ไหม
ต่อไม่ได้ ขึ้นไปแล้วไปต่อไม่ได้ครับ
เฮ้ยเห็นมันมันเกือบได้นะตะวันจริงๆนะ
มันไปต่อไม่ได้สิเฮีย
เฮ้ยมันมันจะลบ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 ทางเต้กัน เต้มาแล้วครับ เราดูเต้จะลอยขึ้นไปเลยครับ
นี่เราทำได้ไงเนี่ย
เราดูเต้จะลอยขึ้นไปเลยครับ เราดูเราดู นี่
เอ้ย
ไม่ล้มเลยครับโอ้ไม่กดชันดูครับดู
เกินไป เกินไป ขึ้นเสร็จมีทรงตัวโชว์ด้วย
เออ เราดูตอนลงด้วยเราดูตอนลงด้วย
มีลงด้วยเหรอ
เออลงด้วยอะไรนะเอาเร็ว
เฮียรอดุ้งนะ
ไม่ไม่ไม่ไรดูลงจากลูกได้มาบิดบิดลงมาปึ๊บ เออมองด้วยกล้องมองด้วยกล้องอาจจะแค่จิ๊บจิ๊บแต่ผมอยากให้คนมาลองครับตรงนี้ครับ
เฮีย หมด หมดแรงแล้วครับข้าวเช้าก็ไม่ได้กินนะครับ
เราดูเต้ครับจะจะลงยังไงครับนี่โอ้ลงนิ่มมากอะครับ
นี่ลองมั่ง
เฮ้ยตะวันอยากลองตะวันอยากลองตอนลง
ลอง
เอาดิ
อีกตัวนู้นไม่ได้อีกตัวนี้จะจะจะเหลือเลย
เอาดิ
ไม่ ลงมันก็เหมือนพี่ลง
มันโดดอ่ะมันโดดเนินอ่ะนะ
ดึง
ปล่อยมันก็ลงตึ้งลงมาเลยพี่
เอาละ
อ่าเอาไอ้นั่นเก็บดีด้วยไอ้บานไอ้บานจอดอะที่จอดอะ
ไม่มีอะไร
ให้มันไม่ให้มันชี้แบบของเต้มันชี้ไหมมันมันง้างนิดนึงเต้
เออล้อไม่ดุ้งก็ว่าไปละตอนนี้
นี่เป็นไงทิ้งเลย อ๋อตะวันเก็บอันนั้นด้วยที่ที่เออนั่นน่ะดันขึ้นไป
เราจะหาเรื่องเจ็บตัวหรือเปล่าครับ โอ้โหเฮียดูจากนี้แล้วมัน
เออมันไม่มีอะไรพี่
ไม่มีอะไร
ใจฟอแล้ว ใจไม่ฟูแล้วครับฟอแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตอนนี้ครับยาที่ร้านจะช่วยได้ไหมครับตอนนี้
แหมครับ
ตอนนี้เรากินยา
เพราะว่าต้นไม้ต้นเล็กๆต้องเป็นของผมเนี่ย
ตอนนี้เราจะเรากินยาเพิ่มความกล้าเลยครับนี่
พี่มานี่นะ เอาตรงนี้นะ
ฟลิปลงเลยเออ
ปัญหาคือ ปัญหาคือผมจะบิดยังไง
เอาดิ